สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงความเป็นมาของตุงนะคะ หรือว่าทุ่ง หรือว่า ธุงใยแมงมุม หรือใยแมงมุมที่เราทำกันนี่แหละค่ะ แต่ละที่แต่ละท้องถิ่นก็จะมีชื่อเรียกกันแตกต่างกันไปค่ะ ตุงจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ตกแต่งนะคะ เป็นเครื่องหมายเป็นป้ายบอกกิจกรรม หรือ ถวายเป็นพุทธบูชาของชาวอีสานนะคะ ซึ่งจะมีมานานนะคะ สืบต่อกันมานะคะ ก็จะใช้ไม้ไผ่นะคะ มาทำเป็นขาแล้วก็ใช้ฝ้ายนะคะ จะทำเป็นแบบ สี่เหลี่ยมหรือหกเหลี่ยมก็ได้ค่ะ แล้วก็จะใช้ เส้นด้ายนะคะ พันไปรอบๆนะคะ หมุนไปรอบๆค่ะ แล้วก็จะใช้ด้ายสีสันต่างๆนะคะ ทำสลับกันเป็นชั้นๆค่ะ ธุงจะใช้ประกอบพิธีกรรม สำคัญค่ะของชาวอีสานนะคะ ซึ่งมี มาอย่างยาวนานนะคะ บางที่ก็เรียกแตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งจะมีความเชื่อว่า จะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีค่ะ พวกภูตผีปีศาจนะคะ วิญญาณชั่วร้ายค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้มารบกวนงานบุญนะคะ พอเห็นธุงหรือว่าตุงใยแมงมุมเนี่ยแหละค่ะ ก็จะหลบหนีไปนะคะ เพราะว่าสิ่งไม่ดีก็จะกลัวค่ะ แล้วก็ ยังบอกกล่าวบวงสรวงนะคะ เทพยดาในพื้นที่ว่ามีการทำบุญมีพิธีกรรมต่างๆนะคะ ที่สำคัญค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีอันดีงามนะคะ ที่สืบต่อกันมา ตั้งแต่บรรพบุรุษค่ะ ก็จะอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้เห็นนะคะ จะมีความสวยงามโดดเด่นนะคะ เป็นเอกลักษณ์ค่ะ สีสันต่างๆของเส้นด้าย แต่ละรูปแบบก็ไม่เหมือนกันค่ะ แล้วแต่ว่า ใครทำรูปแบบไหนออกมานะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาเดินดูนะคะ รอบๆค่ะ แล้วก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ